ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพามาดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันนะครับเป็นคลิปขณะโจรลักรถจักรยานยนต์คันนี้ครับท่ารุนนี่เหมือนกับหลิวเต๋อหัวในผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะตอนที่เข็นรถลงมาจากโบสถ์หลังจากที่แต่งงานกับนางเอกนะครับแต่ว่า เหตุการณ์นี้หนังคนละม้วนครับไอ้นู่นนะหลิวเต๋อหัวพระเอกครับไอ้นี่ครับหลิวเต๋อมั่วครับมั่วครับโจรลักรถครับ ลักรถคันนี้แล้วก็เข็นออกไปนะครับเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งแถวถนนรัตการในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเมื่อคืนวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาครับล่าสุดในวันนี้ครับตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่นะครับก็จับกุม พี่หลิวของเราได้แล้วครับพี่หลิวเต๋อหัวนะครับชื่อไทยก็คือ นายณรงค์เดชหรือว่าปานหรือว่าปอนครับอายุ 40 ปีนะครับตามไปจับได้แกะรอยตามภาพวงจรปิดนะครับที่บ้านร้างไม่มีเลขที่ภายในซอยป้าจันนะครับตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่และก็ ไป ตรวจค้นนะครับที่บ้านร้างหลังนี้แหละครับก็พบรถจักรยานยนต์ Honda VR สีขาวแดงนะครับทะเบียน1กไก่ทอถุง 9740 พระนครศรีอยุธยาคันนี้แหละครับที่ลักมาจากบ้านหลังนั้นนะครับในภาพวงจรปิดและก็นำมาจอดไว้ที่นี่สุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะลักหรอกครับ เดินผ่านไปเห็นบ้านเปิดอยู่เห็นกุญแจเสียบอยู่ก็เลยเข็นออกมานะครับและรับว่าเคยถูกจับในคดีเสพยาและก็คดีลักทรัพย์เนี่ยมา 5 ครั้งแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 ครับโอ้โหพี่หลิวของเราครับโอ้โหหนักมากเลยครับนี่ตำรวจก็จับได้แล้วนะครับและก็สารภาพผิดสำนึกผิดว่าถ้าออกมาเนี่ยจะเป็นคนดีแล้วครับเป็นคนดีนะครับเป็นขอให้เป็นพระเอกในชีวิตจริงนะครับพี่หลิวครับฟังเสียงครับ
ปุ๊บเราคิดว่าเข้าไปครั้งนี้เราจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะยอม
ยอมแล้ว ออกมา
บางคนไม่บางคนก็ว่าเข้าตอนตันนั้นยอม
ได้ตั้งใจ
ครับ
ไม่ตั้งใจเอารถเขา
ครับเห็นว่า
อ๋อ
นามสกุลเหมือน
ประตูเปิดอยู่ แล้วกุญแจก็เสียบก็เลยลุนมาเข็นลุนมาเล่นๆรู้ไหมว่าที่เราทำเป็นความผิด
ครับ ผิดครับ
นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไป
ครับได้
ชดใช้ความผิดเรานะ
ครับ
เราเข้าใจนะ
ครับ
พวกพี่ก็ทำตามหน้าที่ ไม่ได้อยากจะกลั่นแกล้งอะไรเรา นะโอเคอ่ะ
ครับ